สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาสอนทุกคนเล่น TikTok จีนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับเพื่อนหรือว่าลูกค้าคนจีนนะครับ ก็เราจะได้เข้าไปส่องนะครับ ว่าคนจีนเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับ TikTok หรือว่าโต่วอินนะครับเวอร์ชันจีนนะมันก็จะใช้เบอร์โทรจีนนะครับในการเปิด Account นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เนี่ยใช้เบอร์ไทยนะครับ มันใช้ได้นะเมื่อก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือจีนมันไม่รู้มีอะไรนะครับ มันให้ใช้เบอร์จีนเท่านั้นนะครับ ถึงจะเล่นได้นะ ก็ผมก็เปิดให้เขาไว้คุยกับเพื่อนคนจีนเล่นกับคนจีน
在最远的距离想念。
สำหรับใครที่
我的心儿慌慌。
อยากดูว่าจีนเขาทำอะไรนะครับ ใน TikTok ก็ต้องเปิด Account นะครับ แล้วก็มาดูว่าจีนเขาทำอะไรใน TikTok นะครับติดตามข่าวสาร ติดตามนู่นนี่นั่นก็เข้ามาดูใน TikTok นะครับ ในโลกของเรียกว่าสังคมออนไลน์นะครับ ถ้าเราไม่มี TikTok ใช้เนี่ยก็ คนจีนรุ่นใหม่ ลูกค้ากลุ่มจีนรุ่นใหม่นะครับเขาเก่งเทคโนโลยีนะ ดังนั้นเราควรที่จะรู้นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีจีน แล้วก็แอปพลิเคชันที่จีนเขานิยมใช้กัน เราก็ถ้าเราอยากเจาะจีนเราก็ต้องมาเล่นกับคนจีนนะครับ มันก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะ TikTok นี่ก็มีทั้งเข้าไปดูรีวิวเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เข้าไปหาเพื่อนนะครับ ไป มันเป็น community นะครับ
你小心点，别摔了。
มันเป็น community ที่เราควรที่จะมีไว้เพื่อติด
二十八岁自主创业，不婚主义的一。
ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะ TikTok ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ
我的大脑却。
爱恨如戏解开我神秘的等待，解开。可惜每次遇上。
And baby, I want it.
นะใครสนใจนะครับ เปิด Account TikTok เล่น TikTok กับคนจีน ผมก็ยินดีให้คำยินดีให้คำแนะนำนะครับสวัสดีครับ